อาจารย์ครับเดี๋ยวนี้ผมเห็นข่าวคนที่มีภาวะแปรปรวนทางอารมณ์โรคเครียดหรือแม้กระทั่งโรคซึมเศร้านี่เยอะมากเลยมันเป็นภาวะที่เป็นอันตรายกับเรามากเลยเหรอครับอาจารย์
ใช่ค่ะจริงๆแล้วทางองค์การอนามัยโลกก็เริ่มสนใจนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของภาวะซึมเศร้านะคะคืออาจจะรณรงค์ในเรื่องของการป้องกันภาวะซึมเศร้าเพราะว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ในสังคมปัจจุบันมันมีความรุนแรงเยอะนะคะทั้งในแง่ของสังคม
ครับผม ครับ
การเมืองนะคะหรือว่าในเรื่องของภัยทางธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นก็อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยด้านหนึ่งนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องทำให้สภาวะจิตใจของคนเนี่ยมีการแปรปรวนไปนะคะแต่จริงๆแล้วโรคทางจิตเวชนะคะหรือว่าสภาวะทางจิตเนี่ยมันก็จะมีหลายส่วนด้วยกันนะคะซึ่ง ถ้าจะวินิจฉัยลึกๆแล้วเนี่ยคือต้องอาศัยนักจิตวิทยา
ครับ
นะคะหรือว่าทางด้านแพทย์ทางด้านจิตเวชโดยเฉพาะที่จะบอกได้นะคะแต่ถ้าเราเป็นนักสาธารณสุขนะคะที่อยู่ในระดับชุมชนนะคะหรือว่าอยู่ในสถานบริการระดับต้นเนี่ยนะคะเราก็อาจจะช่วยในส่วนที่จะประเมินเบื้องต้นได้นะคะแล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องของการป้องกันนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะช่วยฟื้นฟูนะคะเพราะว่าผู้ป่วยนะเวลาป่วยแล้วเนี่ยก็คือต้องเข้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ครับผม
แล้วเมื่อ แพทย์ส่งกลับนะคะก็กลับเข้าสู่ชุมชนนะผู้ป่วยพวกนี้จะเรื้อรังมักจะต้องมียามารับประทานนี่ก็อาจจะต้องอาศัยทางบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าทางด้านสาธารณสุขเนี่ยช่วยดูแลต่อเนื่องรวมทั้งครอบครัวนะคะก็คืออยู่ในขั้นฟื้นฟู
ครับผม ครับผม
นะคะทีนี้ สิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือในส่วนของที่เราจะประเมินได้อย่างไรนะคะในเบื้องต้นนะจริงๆแล้วคือทางนักสาธารณสุขก็ช่วยได้นะคะใน กระทรวงสาธารณสุขเองนะโดยกรมสุขภาพจิตเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแบบประเมิน ต่างๆที่จะประเมินเบื้องต้นของสภาวะทางจิตได้นะคะเช่นในเรื่องของความเครียดนะคะความสุข
ครับผม
<laughs> นะสภาวะทางจิตนะคะซึ่งกรมสุขภาพจิตเนี่ยทำแบบสอบถามแบบประเมินนะคะหลายแบบเลยนะคะเราสามารถที่จะไป ตรวจเองก็ได้ประเมินเองก็ได้นะคะทางเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตนะคะซึ่ง สามารถที่จะเข้าถึงได้นะคะทุกคนนะคะ
ครับผม
กับถ้าเป็นในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็คือในชุมชนเองเนี่ยนะคะก็จะมีแบบประเมินที่ นักศึกษาเวลาที่เข้าชุมชนหรือว่า ลงฝึกทักษะต่างๆเหล่านี้นะก็สามารถที่จะนำแบบประเมินนี้ไปประเมินเบื้องต้นกับผู้ป่วยได้นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยที่เจ็บป่วยเรื้อรังเนี่ยเขาอาจจะมีภาวะเครียด
ครับ
หรือว่าซึมเศร้าเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะประเมินเบื้องต้นที่จะมา ดูนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันนะซึ่งแบบประเมินเนี่ยอย่างที่บอกนะคะมีทั้งคัดกรองสุขภาพจิตคัดกรองความเครียดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาประเมินได้นะคะทีนี้พอมาพูดถึงปัญหาสุขภาพจิตแล้วเนี่ยนะคะอาจจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เราพบเจอในผู้ใหญ่เนี่ยเป็นแบบไหนบ้างแล้วก็ในเด็กเป็นอย่างไรนะคะ
อืมครับผม ครับผม
ทีนี้ในส่วนของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของโรคจิตเภทนะคะโรคจิตเภทภาษาอังกฤษบอก schizophrenia นะคะอันนี้คือโรคที่ค่อนข้างพบเยอะในประเทศไทยนะอันนี้ก็
ครับผม
ลักษณะนะคะที่ผู้ป่วยชัดเจนเลยนะคะก็คือเขาแยกตัวเองนะคะแล้วก็ไม่รับรู้ตัวตนของตัวเองนะคะแล้วก็ไม่รู้กาลสถานที่นะคะอันนี้คือเรียกว่า
ครับผม
out of reality นะคะก็คืออันนี้คือเป็นลักษณะเฉพาะแล้วก็มีความคิดแปรปรวนนะคะ
ครับผม
นะแล้วก็ บุคคลกลุ่มนี้จะมีปัญหาคือเหมือนกับมีความทุกข์ ตลอดชีวิตนะคะอันนี้ก็ต้องรักษาอันนี้ต้องรักษานะคะนี่ก็ต้องรักษาก็ด้วยการรักษาทางยานะคะหรือว่าจิตบำบัดนะคะแล้วก็นิเวศบำบัดเพราะฉะนั้นจิตบำบัดกับรักษายาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นแล้วก็คือก็ต้องรักษาในโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลเฉพาะทางก็คือจิตเวชนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยคืออาจจะมีโรงพยาบาลทั่วไปก็เปิดแผนกจิตเวชด้วยนั่นก็สามารถที่จะเข้ารับบริการได้ทุกที่ทุกจังหวัดเหมือนกันนะคะอีกส่วนหนึ่งคือที่เรียกว่านิเวศบำบัดนั้นก็คือเหมือนกับช่วงฟื้นฟูนะคะกลับมาที่ชุมชนหรือว่ามาที่บ้านแล้วเนี่ยก็รับยามาด้วยแล้วก็ฟื้นฟูก็คือครอบครัวชุมชนก็จะต้อง
ครับ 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 ครับผม ช่วยด้วย
ช่วยด้วยสนับสนุนให้กำลังใจเขานะแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็คงต้องแนะนำในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการรับประทานยานะคะเช่นรับประทานให้ครบตรงตามเวลานะคะอย่างที่ได้มีการแนะนำในโมดูลที่เกี่ยวกับยานะคะ
ครับผม
ส่วนถัดไปนะคะก็ลดความรุนแรงลงนะคะก็จะเป็นพวกโรคประสาทนะคะโรคประสาทนี่คือยังอยู่ใน สภาพความเป็นจริงนะรู้กาลรู้เวลารู้ตัวตนนะคะแต่ว่าอาจจะมีความแปรปรวนทางจิตนะคะ จะเป็นลักษณะวิตกกังวลสูงเป็นใช่ไหมคะ
ผมเลยไป <laughs> ปิดประตูบ้าน 5รอบ
<laughs> นะคะคือ มีงานเยอะอะไรนะคะนะแต่กลุ่มนี้ก็สามารถที่จะคือถ้าใคร รับรู้นะคะจริงๆแล้วคนที่มีปัญหาทางจิตเนี่ยมักจะไม่ค่อยรับ
ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรไม่ยอมรับตัวเองว่าตัวเองมีปัญหานะแต่ถ้าใครยอมรับเนี่ยจะรักษาง่ายนะคะแต่ถ้าไม่ยอมรับเนี่ยบางครั้งญาติหรือว่าเพื่อนสนิทเนี่ยสังเกตเห็นก็อาจจะ
ตัวเอง ยอมรับเลย อ๋อครับ
โน้มน้าวให้ไปพบแพทย์นะคะ
บางทีคำพูดบางคำพูดก็ต้องเราก็ต้องไปเรียนรู้ที่จะใช้กับผู้ป่วยด้วยนะไม่ใช่แบบพูดไป
ใช่ ค่ะ
แค่ให้กำลังใจบางทีมันต้องมี solution ด้วย
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเทคนิคที่อาจจะเป็น นักวิชาชีพที่เฉพาะนะคะเช่นพยาบาลจิตเวชหรือว่านักจิตเนี่ยนะก็จะใช้เทคนิค
ครับ
counseling หรือว่าเทคนิคที่จะมีอาชีวบำบัดหรือว่าจิตบำบัดอะไรต่างๆเนี่ยต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะในแต่ละวิชาชีพนะคะ
ครับ
ทีนี้สำหรับโรคประสาทเนี่ยนะคะงั้นถ้ายอมรับคือไปพบแพทย์แล้วก็รับการรักษานะคะมันก็จะสามารถที่จะ
แพทย์
ปรับพฤติกรรมนะพวกนี้ต้องปรับนะวิธีคิดนะคะก็เรียกว่าเปลี่ยน mindset ใหม่
ครับ
นะคะหรือว่าปรับมุมมองคิดเชิงบวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะงั้นก็ตรงนี้ก็เรียกว่าจิตบำบัดนะคะแล้วก็พฤติกรรมบำบัดนะคะซึ่งถ้าส่งกลับเข้าชุมชนเช่นเดิมนะคะก็คืออาจจะมีกระบวนการฟื้นฟูซึ่งปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการฝึกอบรมให้นักสาธารณสุขเนี่ยมีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีความรู้เพิ่มขึ้นในเรื่องของการปรับหรือว่าฟื้นฟูสภาพของผู้ป่วยจิตเวชหรือว่าผู้ป่วยที่มีปัญหาทางโรคประสาทได้
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เราก็ช่วยฟื้นฟูนะคะแต่แน่นอนก็คือช่วยในแง่ของการป้องกันนะคะในเรื่องของการสนับสนุนของ ครอบครัวอะไรต่างๆนะคะในการที่จะทำให้ไม่เกิดความวิตกกังวลมากนะคะ ส่วนถัดไปนะคะก็อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะก็คือภาวะบุคลิกภาพ เรียกว่าผิดปกตินะคะ
แปรปรวนด้วยหรือเปล่าครับ
แปรปรวนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้จริงๆเป็นกลุ่มใหญ่ที่มีเยอะนะบางคนก็ทำไปโดยไม่รู้ตัวนะบางคนถ้าอยู่ในขอบเขตที่ยอมรับได้ก็โอเคใช่ไหมคะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ว่าย้ำคิดย้ำทำนะคะล้างมือแล้วก็ไปล้างอีก
ครับ อืมใช่ อีก
นะคะหรือว่าปิด กุญแจ บ้านแล้วก็เอ๊ะ
ก็กลับไปดูอีก
กลับไปดูอีกนะคะอันนี้ก็คือถ้าอยู่ในขอบเขตที่รับได้ก็โอเคแต่ถ้าเป็นมากเกินไปจนรบกวน
คุณภาพชีวิต
ชีวิตประจำวันของตัวเองเนี่ยก็อาจ จะต้องไปปรับดูว่าเอ๊ะเราอาจจะต้องจัดลำดับ
ครับ
ขั้นตอนการทำกิจกรรมอะไรของเราต่างๆอาจจะต้องใช้เทคนิคการจดหรือว่า อาจจะต้องให้มีคนมาคอยกำกับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของบุคลิกภาพผิดปกติเนี่ยมันก็จะเบี่ยงเบนไปจาก
ครับ
เขาเรียกว่าภาวะปกติโดยทั่วๆไปนะคะอย่างเช่นการปรับตัวไม่เหมาะสม
อืม
นะคะการปรับตัวไม่เหมาะสมนะอย่างเช่น ช่วงนี้เขาเสียใจกันเราควรจะเศร้าแต่เราก็ห
หัวัเราะ
วเราะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<chuckles> อันนี้ดูแปลกๆ
<laughs> อันนี้อาจารย์ก็เป็นนะคะ
<laughs>
<laughs> นะคะอันนี้ก็ปรับตัวไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่นะคนที่มีภาวะบุคลิกภาพที่ผิดปกติเนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้สึกตัวเช่นเดียวกัน
อ๋อเหรอ
นะคะบางครั้งนะคะเพราะฉะนั้นก็แบบ อันเนี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะเช่นหวาดระแวงนะเช่นเหมือนเดินเดินไปแล้วคิดว่ามีคนตามเราตลอดเวลาหรือว่ามีบุคคลที่3เดินตามมา
ครับ
คิดไม่ดีกับเราอะไรเงี้ยนะหวาดระแวงนะคะแยกตัวนะอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะคือไม่อยากพบปะผู้คนไม่อยากพูดคุยหรือว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนอาจจะสังเกตเห็นทุกทีต้องมาจอยกับเพื่อนนะคะ
ครับผม
สนุกสนานกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ปรากฏว่าอยู่วันดีคืนดีเธอไม่มาแล้วอะไรเงี้ยนะแยกตัวไปอันนี้ก็ ผิดสังเกตนะคะเพื่อนอาจจะสังเกตเห็นนะคะหรืออีกแบบหนึ่งคุณหญิงเจ้าระเบียบ
อา
นะอาจจะเคยเจอนะเป็นคุณครูจุกจิกจู้จี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเจ้าระเบียบนะอันนี้คือถ้ามากเกินไปก็ถือว่า
เกินไป
บุคลิกภาพผิดปกติเหมือนกัน เมื่อกี้ที่บอกย้ำคิดย้ำทำแต่อีกอันหนึ่งที่อาจจะเป็นอันธพาลหรือว่าต่อต้านสังคมนะคะตัวนี้ก็จะมีผลกระทบต่อบุคคลอื่นนะจะไปทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น
ต่อต้าน
ถ้า เพื่อนนะคะหรือว่าญาติสังเกตเห็นเนี่ยนะคะก็เขามีความผิดปกติไปจากปกตินะคะแล้วก็มีอาการมากเนี่ยควรที่จะพาไปพบแพทย์นะคะไปพบแพทย์ซึ่ง
ครับ
การบำบัดนั้นก็คือจะใช้วิธีจิตบำบัดอย่างลึกนะคะหรือว่าจิตบำบัดเฉพาะ อาการของเขานะคะ
ครับผม
แล้วก็จิตบำบัดกลุ่มก็คือสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้นะคะก็คือทำงานหรือว่าทำกิจวัตรร่วมกับผู้อื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นการบำบัดทางจิตเวชเหมือนกันนะคะซึ่งก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากลับมาสู่สังคมนะคะถ้าเป็นนักสาธารณสุขแล้วเราจะต้องติดตามเยี่ยมหรือว่าดูแลผู้ป่วยเหล่านี้อาจจะต้องสังเกตว่าพฤติกรรมเขา
ผมได้ ดีขึ้นไหม
ปกติ ดีขึ้นไหมหรือว่ายังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอาจจะต้องคอยสังเกตแล้วก็ มีการรายงานความก้าวหน้าอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็
บันทึก
อีกส่วนหนึ่งนะคะที่บอกว่าเป็นปัญหาปัจจุบันมากเลยนะก็คือภาวะซึมเศร้านะคะจริงๆแล้วคือมันก็มีหลายระดับนะคะถ้ารุนแรงนะคะถ้ารุนแรงเนี่ยก็คืออารมณ์เขาอาจจะเปลี่ยนไป
โอ้ใช่ครับ ครับ
นะคะความคิดเปลี่ยนไปนะคะจากที่คิดดีๆกลายเป็นคิด
ลบหมดเลย
หมกมุ่นอันนู้นก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ดีนะคะมันก็
โทษตัวเองด้วย
โทษตัวเองอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็สมาธิความจำอะไรต่างๆอาจจะเริ่มรู้สึก คือเหมือนกับเราไม่ค่อยมั่นคงในจิตใจ
เหมือนเมื่อก่อนเนาะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะนั้นแล้วก็บางคนนี้อาจจะมีเขาเรียกว่า psychosomatic นะคะ
ครับผม
disorder ก็คือว่าพอมีปัญหาทางจิตแล้วก็มีปัญหาทางกายด้วยนะอย่างเช่นเวลาเราเครียดมากๆเราเครียดคือจิตใช่ไหมคะแต่เครียดไปกระตุ้นทำให้ร่างกายหลั่งกรด กรดไปกัดกระเพาะนะปวดท้องเนี่ยนะก็เกิดอาการทางกายนะคะหรือว่าบางคนเครียดแล้ว
เกร็งกล้ามเนื้อ
อุจจาระ เกร็งกล้ามเนื้อหรือว่าท้องเสียก็มีเหมือนกันนะคะหรือบางคนเครียดแล้วอาเจียนอันนี้ก็เป็นลักษณะที่จิตกับกายไปด้วยกัน
ใช่ครับ ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะมีอาการที่มีอาการทางกายร่วมด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมองดูคนนี้เอ๊ะทำไม ไม่ดีกับเราแล้วนะทั้งๆที่เขาไม่ได้มีอะไรเลยแต่เราอาจจะคิดว่านะอันนี้ก็เป็นภาวะซึมเศร้านะคะแล้วก็อาจจะแยกตัว
เขาก็เหมือนเดิมอะคิดไปเอง ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนผู้ใกล้ชิดญาติอาจจะสังเกตเห็นนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มที่เจ็บป่วยเรื้อรังอยู่แล้วทางกายทั้งเช่นเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นโรคที่ต้องรักษายาวนานนะคะบางครั้งเขาก็อาจจะมีภาวะซึมเศร้าร่วม
ครับ ส่งผลทางจิตร่วม
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ สามารถรักษาให้หายได้นะคะเพราะปัจจุบันเนี่ยจะมีทางการแพทย์เนี่ยบอกว่ามียารักษาอาการซึมเศร้าโดยเฉพาะเลยแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องรับประทานให้ถูกต้องให้ครบถ้วนนะคะ รักษาหายได้
และต้องใช้เวลาด้วย
ค่ะต้องใช้เวลาด้วยนะเพราะฉะนั้นนอกจากยาแล้วเนี่ยนะคะบอกว่ายาได้รับผลดีอย่างเดียวไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นครอบครัวชุมชนหรือว่าเพื่อนรอบด้านต้องสนับสนุนเขาด้วยค่ะช่วยเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็
ช่วยกันด้วย
ทำให้เขาผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น ก็ต้องช่วยกันนะคะทุกภาคส่วนนะ
อืม
อีกส่วนหนึ่งนะคะอีกส่วนหนึ่งที่สำหรับผู้ใหญ่ที่อาจจะเป็นข่าว พบมากเลยในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของการฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายใช่
นะด้วยวิธีการต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็ คือเป็นปัญหาก็เป็นปัญหาแต่เป็นสิ่งที่เราน่าจะเห็นใจคนที่เขาตัดสินใจแบบนี้นะคะว่าแสดงว่าเขาต้องเจอปัญหาที่รุมเร้าจนเขาหาทางออกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นภาระของสังคมแต่สังคมจะต้องช่วยกันดูแลนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักสาธารณสุขก็ต้องช่วยว่าอาจจะเจอปัญหาเฉพาะหน้าที่จะต้องเกลี้ยกล่อมให้เขายุติ
ครับผม
เหตุการณ์นั้นนะคะนั่นก็เป็นการป้องกันไม่ให้เขา ฆ่าตัวตายกับอีกส่วนหนึ่งคือถ้าเราเจอคนที่เคยหรือว่ามีประวัติการฆ่าตัวตายในชุมชนเราอาจจะต้อง สร้างสัมพันธ์หรือว่าสร้างแรงสนับสนุนให้เขาสามารถที่จะลุกขึ้นมาสู้กับชีวิต ต่อไปให้ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น
จริงๆนี่คือจริงต้องบอกเลยว่าทุกชีวิตอะมีคุณค่าแล้วก็ทุกคนน่ะสามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกเราได้ด้วย
ใช่ ใช่ นะคะเพราะฉะนั้น
ทุกคนต้องเห็นตรงนี้เหมือนกันก่อน
ค่ะ ตรงนี้ก็คือต้องช่วยกันอย่างที่ว่านะคะแล้วก็ สิ่งสำคัญคือป้องกันไม่ให้เขาฆ่าตัวตายซ้ำนะคะแล้วก็ครอบครัวต้องเข้าใจนะบางที
อืม
คนนี้มีปัญหาเราบอกเขาโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วรับผิดชอบตัวเองได้แต่ไม่ใช่นะทุกคนยังต้องการแรงสนับสนุนจากรอบๆด้านอยู่
ครับ ใช่
นะคะก็เป็นมิตรหันหน้าเข้าหากันงั้น การให้การดูแลคือไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยก็คงต้องดูแลในเรื่องของครอบครัวหรือห่างออกมาอีกนิดนึงก็คือตัวสังคมชุมชนรอบด้านก็อาจจะต้องช่วยกันดูแลหรือว่า
ครับผม
support นะคะหรือว่าจะมีพื้นที่ทางสังคมที่จะมา ดูแล
ร่วมกัน
ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ก็คือให้เขาได้ทำสิ่งที่มีคุณค่าเพราะเขาก็จะเห็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวเขาเองด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ นะเพราะฉะนั้นบางพื้นที่เนี่ยอาจจะจัดพื้นที่นะเช่นจิตสาธารณะหรือว่ามีออกกำลังกายหรือรีแลกซ์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะหรือวาดรูปอะไรเงี้ยนะคะก็จะช่วยผ่อนคลายตรงนี้ได้นะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาของ
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่นะคะที่ทางด้านสุขภาพจิตแล้วก็ทางด้านจิตเวชนะคะ
จิต นอกจากผู้ใหญ่แล้วเรื่องสุขภาพจิตสำหรับเด็กล่ะครับอาจารย์
ค่ะในเด็กก็มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น สำหรับในผู้ใหญ่ที่เราพูดไปแล้วนะคะสำหรับเด็กเนี่ยก็จะมีปัญหาที่ในปัจจุบันนี้พบเยอะนะคะอาจจะยกมาบางส่วนนะคะก็
ครับผม
มีออทิสติกนะคะอาจจะเห็นในสังคมนะคะโดยทั่วไปเห็นอันนี้ก็จะเป็นความผิดปกติทางพัฒนาการของเขานะคะคือไม่สามารถพัฒนาทักษะทางสังคมได้นะคะจะเห็นว่าเขาสนใจตัวเองหมกมุ่นกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทักษะทางภาษาหรือว่าการสื่อความให้คนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จริงๆแล้วครอบครัวมีส่วนสำคัญนะคะในการที่จะดูแลนะคะในแง่ของการรักษาเนี่ยคือครอบครัวนะคะแล้วก็สิ่งที่อาจจะช่วยเขาก็คือ ดึงเอาตัวตนของเขาออกมาความสามารถศักยภาพของเขาออกมานะคะ
ออกมา จริงๆเด็กเหล่านี้มีความเจ๋งมากหลายอย่างเลยนะมีพรสวรรค์ใช่
ใช่บางคนจะเก่งนะคะบางคนเก่งภาษานะคะหรือบางคนเก่งทำอาหารบางคนเก่ง
วาดภาพ
คอมพิวเตอร์วาดภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะมันก็ส่งเสริมความสามารถส่งเสริมพัฒนาการของเขาเพราะฉะนั้นเขาพัฒนาการที่เขาด้อย
ใช่ๆ
บางส่วนแต่บางส่วนเขาอาจจะเด่นอะไรเงี้ยนะคะก็ส่งเสริมพัฒนาการของเขานะซึ่งตรงนี้ครอบครัวย่อมต้องสังเกตนะคะให้เจอว่าอะไรที่เขาสามารถทำได้นะคะแล้วก็ทางการแพทย์นี่ก็คือต้องใช้พฤติกรรมบำบัด
ครับผม
นะคะแล้วก็ฟื้นฟูสมรรถภาพต่างๆนะทั้งในเรื่องของร่างกายนะทักษะอะไรต่างๆนะคะหรือว่าความเจ็บป่วยในบางเรื่องที่เขาไม่พัฒนาเนี่ยทางการแพทย์ก็จะจัดการนะคะ
ครับ
แต่สิ่งที่ทางด้านการศึกษานะเพราะว่าเด็กต้องเรียนรู้ต้องศึกษาเนี่ยนะคะก็อาจจะมี ฟื้นฟูหรือว่าปัจจุบันนี้ก็จะมีโรงเรียนที่สามารถให้การดูแลเด็กเหล่านี้โดยเฉพาะ
ครับ
หลายๆแห่งนะคะแล้วก็ในสังคมเองก็คือครอบครัวแล้วก็ ชุมชนนะคะที่จะเอ็นดูเด็กเนาะนะในการที่จะสัมพันธภาพหรือว่าให้การสนับสนุนให้แรงเสริมเขานะคะ
ครับผม
ถ้าเขาโตขึ้นนะคะแน่นอนเขาอาจจะ มีอาชีพเล็กๆน้อยๆนะคะบางครอบครัวนี้ก็อาจจะ ทำธุรกิจในบ้านนะคะหรือว่าทำในสิ่งที่เด็กเขาต้องการเนี่ยก็สามารถที่จะ ฟื้นฟูสมรรถภาพในส่วนนี้ได้เช่นกันนะคะ ที่สำคัญก็คือ เรื่องการดูแล นะคะการได้รับยา
ครับผม
สม่ำเสมอครบถ้วนนะคะแล้วก็อาจจะมีการบำบัดอื่นๆนะคะที่แพทย์อาจจะเพิ่มเติมเข้ามานะซึ่งตรงนี้ถ้านักสาธารณสุขไปพบในชุมชนเนี่ยก็อาจจะต้องช่วยดูแลในส่วนนั้นในการติดตามฟื้นฟูนะคะ ถัดไปนะคะก็ ออทิสติกแล้วตอนนี้สมาธิสั้น
ครับผม
นะสมาธิสั้นนั่นก็เป็นความผิดปกติทางพฤติกรรมนะพฤติกรรม ลักษณะของเด็กเหล่านี้คือเขาจะสนใจอะไรสั้นๆ เพราะฉะนั้นเขาจะซุกซนนะไม่อยู่นิ่ง
ครับผม ครับ
นะคะ หุนหันพลันแล่นนะคะแต่จริงๆเด็กพัฒนาการปกติเด็กต้องซนนะแต่ไม่นิ่งเกินไปแต่ถ้าซนเกินไป
ใช่
นะคะเขาบอกว่าเกณฑ์คือบอกต้องมากกว่า6เดือนนะถึงจะ
ครับผม
ถือว่าเข้าข่ายสมาธิสั้น
อ๋อจริงๆแล้วเกิดกับเด็กหรือเปล่าผมว่าสมาธิสั้นผมก็เป็นนะ
นะคะเพราะฉะนั้น
<chuckles>
<laughs> นะในผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นสมาธิสั้นเนี่ยก็คือ สามารถที่จะปรับ ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าในห้องเรียนหรือในบ้านเนี่ยอาจจะต้องจัดมุมเฉพาะของเขาอย่าให้เขาเห็นอะไรนอกเหนือไม่งั้นเขาถึงก็จะหันเหความสนใจนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะให้เขาทำอะไรนี่คือทีละอย่างทีละอย่างนะคะแล้วก็เสร็จไปนะคะอันนี้ก็เพราะฉะนั้นต้องให้ความรู้กับครอบครัวนะคะในการที่จะปรับพฤติกรรมนะนั่นก็คือเข้าค่ายเลยอบรมผู้ปกครองนะหรือว่าเอาผู้ปกครองมาพร้อมเด็กอบรมด้วยกันให้เห็นชุมชนเด็กสมาธิสั้น
ครับผม อืม ครับผม ครับ
เรียนรู้ไปด้วยกันว่าจะทำยังไงกับเด็กเหล่านี้นะคะแล้วก็ เด็กเข้าโรงเรียนก็อาจจะต้องทำความเข้าใจตกลงกับคุณครูนะคะแต่ปัจจุบันอย่างที่บอกว่าโรงเรียนหลายแห่งหลายแห่งเนี่ยก็จะมีห้องเฉพาะหรือว่ามีคุณครูที่เขาอบรมมาโดยเฉพาะ
ครับผม
นะคะ แล้วก็อาจจะร่วมกับการรักษาทางยาซึ่งแพทย์ก็จะดำเนินการว่าเขามีปัญหามากน้อยขนาดไหนจะปรับด้วยยาหรือจะปรับด้วยพฤติกรรมอย่างเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ แต่สิ่งสำคัญผมจะเห็นว่าเขาปัจจุบันน่ะเด็กเองอะจะอยู่ในโรงเรียนที่เรียนร่วมเพื่อให้เขาอะอยู่ปรับตัวเข้ากับสังคมได้ไม่ว่าจะที่มีพฤติกรรมแบบไหนก็ตามท้ายสุดเขาก็จะดีขึ้นโดยใช้สังคมบำบัด
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ดีมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนนะคะ
ครับผม
ถัดมาก็คล้ายๆกันนะคะก็คือเป็นภาวะบกพร่องด้านการเรียนรู้ นะเป็นเขาเรียกว่าเด็ก
ครับผม
LD นะ Learning Disability นะคะอันนี้ก็อาจจะต่อเนื่องกับคล้ายๆกับสมาธิสั้นนะแต่อันนี้คือเขา
อืม Ability ครับผม
อาจจะมีปัญหาการเรียนรู้ในบางด้านนะเช่นอาจจะมีปัญหาด้านการอ่าน
ครับผม
นะคะไม่พัฒนาเลยนะคะการเขียนหรือการคำนวณนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอที่แบบหลายอย่างนะคะอันนี้
อืม
learning disability นี่เช่นเดียวกันก็จะมีคุณครูปัจจุบันจะมีคุณครูที่จะไปฝึกที่จะ สอน
ครับ
เด็กหรือว่าปรับเด็กเหล่านี้ให้ เข้ามาสู่สังคมปกติได้ยังไงนะคะซึ่งก็ เป็นส่วนที่ดีที่พ่อแม่อาจจะต้องเรียนรู้ว่าโรงเรียนไหนที่เขาจะมีห้องเรียนทำนองนี้ซึ่งก็อาจจะเป็นห้องเรียนที่แยกหรือว่าห้องเรียนที่คละกับเด็กปกติเพราะว่า
ครับผม
ก็คือเหมือนกับเป็น social support ในแง่ที่ว่าเพื่อนก็ช่วยเพื่อน
ใช่ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นพี่เลี้ยงกันนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ดีเพราะฉะนั้น ความร่วมมือสำคัญนะคะก็คือความร่วมมือระหว่างโรงเรียนพ่อแม่ครอบครัวนะคะนะหรือเรียกปัจจุบันบอกบวรบ้านวัดโรงเรียน
ใช่ๆๆ
นะคะ หรือทางการแพทย์นะคะก็ต้องมีเครือข่ายความร่วมมือเช่นเดียวกันเพราะว่าเด็กเนี่ยเขามีปัญหาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจทั้งโรงเรียนครอบครัวแล้วก็คุณหมอเองนะคะเพราะฉะนั้นนักสาธารณสุขก็จะเป็นตัวเสริมในการที่พอเราอยู่ในสังคมหรือในชุมชนนั้นเนี่ยอาจจะทำความเข้าใจในส่วนนี้แล้วก็ติดตามเด็กนะคะว่าเป็นอย่างไรนะเพราะเด็กถ้าบอกว่าปัญหาจิตทางเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เด็กอยู่ในโรงเรียน
ครับ ครับผม
นะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่อาจจะให้เด็กอยู่ในโรงเรียนแต่บางคนที่เขามีการศึกษาหน่อยบางทีเขาอาจจะเลี้ยงดูที่บ้าน
ครับ
นะเราก็ไปติดตามเยี่ยมที่บ้านก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นปัญหาของเด็กนะคะปัญญาอ่อนก็คือ IQ ต่ำ
อืม ครับผม
นะ IQ ต่ำจริงๆแล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันที่พบ ในประเทศของเรานะบางทีเราอาจจะเคยเห็นหน้าตาของเด็กพวกนี้จะมีความเฉพาะนะตัวเตี้ยๆป้อมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ความคิดช้าเดินช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะและในนี้ก็จะเป็นความผิดปกติทางด้านสติปัญญาเหมือนกันนะถ้าวัด IQ แล้วพวกนี้ก็คือจะต่ำกว่าค่าปกตินะจะต่ำกว่า120หรืออะไรเงี้ยนะคะ
ที่มากับอาการที่เป็นดาวน์ซินโดรมด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ใช่อันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ จริงๆแล้ว เขามีความผิดปกติตั้งแต่ช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์ตั้งแต่ปฏิสนธินะคะช่วงพัฒนาการของสมองเนี่ยอาจจะ
ตั้งครรภ์ ครับผม
แม่อาจจะได้รับ สารเคมีหรือได้รับยาบางอย่างหรือว่าได้รับการกระทบกระเทือนนะคะจากสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อพัฒนาการในช่วงนี้ได้นะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นในเรียกว่าในระยะพัฒนาการนะคะสาเหตุนะอย่างที่บอกคุณแม่เองจากพันธุกรรมนะดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะหรือจากสิ่งแวดล้อมเองนะคะเพราะฉะนั้นการดูแลพวกนี้นะคะคือพวกนี้เขาอายุยืนเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือดูแลในเรื่องของพัฒนาการของเขาการใช้ชีวิตประจำวันของเขานะคะว่าการดูแล
ครับผม
ส่วนตัวนะคะล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวนะคะพยายามที่จะปรับให้เขาสามารถทำได้นะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมทางสังคมนะกับคุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวพาไปอะไรเงี้ยสามารถที่จะทำได้นะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะบางทีเขาเชื่อคนง่ายนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังก็คือต้องอยู่ในสายตาของผู้ดูแลหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อืมครับ ครับผม
แล้วก็อันนี้บอกว่าถ้าเขาอายุยืนเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ได้นะนี่ก็อาจจะมีการฝึกอาชีพให้เขานะคะถ้าครอบครัว
ครับ
หรือว่าเด็กเองเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาไปถึงขั้นนั้นได้
ครับ
นะคะนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเด็ก เขาเรียกเด็กแว้นเนาะเด็กก้าวร้าว
เด็กก้าวร้าว <chuckles> อาจารย์ชี้มาทางผมเลย <chuckles>
<laughs> นะเด็กก้าวร้าวนะคะก็ถือว่าเป็นปัญหาของเด็กสุดท้ายที่จะนำเสนอใน ช่วงนี้นะคะก็เด็กก้าวร้าวก็
ครับ
เป็นอารมณ์คล้ายๆกับผู้ใหญ่ที่อันธพาลเหมือนกัน
ครับ
นะคะแต่เด็กก้าวร้าวนี่ก็จะเป็นลักษณะของ คือเขามักจะไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นนะคะคืออาจจะทำไปโดยที่ไม่เข้าใจหรือว่าตั้งใจที่จะทำแต่ว่า
ครับ
เรื่องของฉันนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีความเป็นตัวตนสูงนะคะแบบต้องการอะไรต้องการให้ได้ทั้งๆที่ไปละเมิดคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับการดูแล เด็กที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะน่าจะมีบทบาทสำคัญในส่วนนี้นะคะในการที่จะสังเกตพฤติกรรม หรือว่าเมื่อที่เขาในขณะที่เขามีพฤติกรรมนะที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะเราจะต้องพยายามหยุดการกระทำเขานะคะแล้วอธิบายนะคะแต่ในการอธิบายเนี่ยคือต้องยอมรับอารมณ์เขาด้วยนะคะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ก็มีอารมณ์ร่วมไปกับเขาอันนี้อาจจะทำให้แก้ปัญหายากงั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องมีเหมือนกับจิตเมตตานะคะแล้วก็ ทำให้เขาผ่อนคลายนะคะแล้วก็อธิบายในสถานะที่ถูกต้องให้เขารับรู้รับทราบถ้ามีปัญหาเยอะนะคะก้าวร้าวจนคุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยนะคะก็ควรที่จะต้องแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่พา บุตรของท่านเนี่ยนะคะไปรับการตรวจแล้วก็รักษาอย่างถูกต้องจะดีที่สุดนะคะ
ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของรายการการปฐมพยาบาลกับการบำบัดโรคเบื้องต้นโดยสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามอีกมากมายเลยครับแล้วมาติดตามชมกันครับ